พร้อมชอบสีแดงใช่ไหม พยายามใส่โปรแกรมให้ลูกชอบสีเดียวกันอยู่พร้อมคือองครักษ์ เออเห็นไหมชอบสีแดงนะ พร้อมดูนี่ ว้าว
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง <laughs> Hi โอ้โห ทำอะไรครับเนี่ย ได้เวลาแกะกล่องของขวัญ ต้องบอกก่อนว่าพี่ๆแบบที่แบบเอ็นดูพร้อมเขาก็ส่งของขวัญมาให้พร้อมเยอะมากๆนะคะ Happy Birthday ขอให้น้องพร้อมสดใสแข็งแรงมีแต่คนรักนะคะ วันนี้ก็จะมาจากสองร้านด้วยกันคือแบมบิการ์เด้นแล้วก็มีจาก Kid Corner Shop นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่าข้างในของขวัญพร้อมเป็นอะไรบ้าง ไปดูกันเลย นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูแจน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 นี่ คืออะไร โอ้โห เหมือนเขารู้เลยว่าพร้อมชอบไปซาฟารีแล้วพร้อมชอบสัตว์มากๆ ก็เหมือนกับธีมวันเกิดปีนี้พร้อมก็จัดเป็นธีมซาฟารีดังนั้นเขาก็เลยส่งสัตว์มาให้พร้อมเต็มไปหมดเลยชอบไหมคะ นี่คือ เรนเดียร์ไหมครับ คือกวาง อันนี้คืออะไรครับ เวลามีของเล่นพวกนี้เราก็พยายามแบบใส่คำศัพท์เข้าไปให้เขาแบบจำได้ด้วย คืออย่างพร้อมเนี่ยเริ่มจำได้เยอะมากขึ้นแล้วจำ lion จำ zebra จำยีราฟได้นะ นี่อะไรครับ lion เออ lion พร้อมมีจีจีด้วยจีจีพร้อมครับมีจีจีไหนดูจีจีดิจีจีอยู่ไหน จีจีอยู่นี่ บ้านคือจะเป็นสวนสัตว์ของแท้แล้วนะ นี่ล่าสุดคุณพีทซื้อมาอีกยีราฟตัวยาวเชียวนี่ อันนี้ก็เป็นเหมือน figure เนาะ เป็นเหมือนตัวแบบตัวเล็กๆไว้ให้เขาเล่น เวลานั้นเราก็สามารถเล่นทายกับเขาได้ว่านายพร้อมลองหายีราฟสิครับ ให้เขาหามาอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ตัวอะไรครับ ว้าว horse มา โอ้โห อ๋อ horse มา อุ๊ย อันนี้น่าจะเป็นเรนเดียร์มากกว่า อันนี้น่าจะเป็น deer ปกติ นี่ ฮ่า ดูสิ อันนี้เรนเดียร์ไหมครับ อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรครับ โอ้ tiger เห็นไหมเขารู้ว่าคือ tiger แต่นี่คือเป็นชีต้านะ เป็นเสือชีต้าแน่ๆเลยอะ tiger ตัวนี้ของโปรดพร้อมตัวอะไรครับ บรา Zebra เก่งมากเลย ชอบไหมลูก อ่ะโอเค จบแล้วนะคะสำหรับของขวัญจากร้านบัมบิการ์เด้นโอ้โหเขามีกระเป๋าไว้ให้ใส่ด้วยน่ารักมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ๋อ ร้านนี้ก็คือดูแลของพร้อมแบบเยอะมาก เพราะเราก็ไปช้อปปิ้งของให้พร้อมตั้งแต่พร้อมยังอยู่ในท้องแบบนี้เลยอะของทุกอย่าง Everything Tinkerbell ไปดูละได้ที่ร้านนี้ของไปเยอะแน่นมาก เดี๋ยวจะไปต่อที่ของขวัญจากร้าน Kid Corner Club หลายๆคนก็ชอบถามว่าของเล่นพร้อมส่วนใหญ่มาจากร้านไหนบอกเลยมาจากร้าน Kid Corner เดี๋ยวแม่จะเปิดให้ดูว่าเขาส่งอะไรมาให้พร้อมบ้างนะจ๊ะ อ่ะ เริ่มจากกล่องแรกจริงๆพร้อมต้องแกะนะ นี่ เออ อันนี้คุณยายเป็นคนห่อให้กับมือเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าปกติอ่ะเขาจะอยู่ในช่วงวัยที่ชอบฉีกกระดาษ เราจะไม่ให้เขาฉีก แต่ก็เลยบอกว่าวันเกิดจะอนุญาตให้ฉีกได้ก็คือฉีกกล่องของขวัญนะคะ ไม่ให้ฉีกสมุดนะคะ อ่า พร้อมครับฉีกได้เลย พร้อมแกะได้เลยของขวัญคือแกะได้ค่ะ พร้อมแกะเร็ว อันแรกคืออะไรครับไหน โอ้โอ้อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้อะไรเนี่ยโอ้อะไรอะ เฮ้ย มันคือ ไดโนเสาร์สีเหลือง เดี๋ยวเปิดเปิดได้เขาเดินได้นะ นี่ น่ารักมาก ใส่ถาดมาให้พร้อมเลย ไหนไหนไหนจับมาให้พร้อมดูสิ อ่า
ชอบเลย
ชอบเลย ชอบเลย ตัวที่สองอ่ะแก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 ะเร็วแกะแกะแกะเร็ว อุ้ยวะ ตัวอะไรเนี่ย ว้าว ว้าวพร้อมเขามาเป็นแก๊งนะไดโนเสาร์สีเขียว แปลว่ามันต้องมาเป็นเพื่อนกันแน่นอน เพราะไซส์กล่องเหมือนกัน เดี๋ยวเราแกะไซส์เดียวกันเลยดีกว่า ดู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 ชอบใหญ่เลย อ๋อตัวนี้สวยสุด สวยเพราะว่าเป็นสีที่พ่อกับแม่ชอบ เป็นสีอะไรไม่ได้เลยค่ะ นอกจากสีแดง <laughs> พร้อมครับ This one is red color พร้อมชอบสีแดงใช่ไหม พยายามใส่โปรแกรมให้ลูกชอบสีเดียวกันอยู่ นี่เขาสามารถแตะแตะที่ตัวแล้วเขาก็พูดได้ร้องได้ ทุกตัวเลยนะ เนี่ยดูดิ น่ารัก โอ้โห พร้อมมีแก๊งเต็มไปหมดเลย โอ้โห โอ้โห ดูดิ มาเป็นทีม โอ้โห พร้อมมีองครักษ์ อ่า ชอบไหมครับเออเห็นไหมชอบสีแดงนะ ว้าว มีอีกหนึ่งชิ้นเดี๋ยวแกะดูก่อน พร้อมอีกหนึ่งครับ แทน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 พร้อมฉีกเร็วพร้อมฉีกเอง เต้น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  ว้าว ว้าวพร้อมดูดิ ว้าว ดูตื่นตาตื่นใจมากอ่ะ โอ้โห ชอบไหมครับ โอ้โหเป็นรถ ดูดิ เป็นรถชอบไหมครับ โอ้โห นี่อันนี้คืออันที่ป้าแจนซื้อให้มาวันแรกกลัวไม่กล้าจับเลยนี่พยายามให้อยู่ให้คุ้นอยู่ประมาณสามวันสี่วันละ เออดูความเหมือนที่แตกต่าง อันนี้ก็แมนแมนไงโตหน่อยพร้อมก็ต้องเล่นแบบโหดๆนิดนึงแต่อันนี้คือแบบคิ้วๆน่ารักเลยดิ เออมีเสียงด้วยมีไฟด้วยแล้วเขาเดินได้ทุกตัวนะอันนี้แค่ปิดไม่ให้เขาเดิน เฮ้ยเขาก็อยากเล่นของป้าแจนอยู่นะเดี๋ยวป้าแจนจะน้อยใจ มาแล้วค่ะ รถแก๊งๆของพร้อมโอ้โหน่ารักเลย อันนี้เขาเล่นไง วู้ อุ้ยอ้าปากได้ด้วยเหรอ นี่ เอาไหม เอาละค่ะก็ unbox ของขวัญพร้อมเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณทั้งสองร้านเลยนะคะถ้าสำหรับใครที่อยากจะตามไปซื้อของขวัญอยากไปซื้อของใช้ของเด็กๆอะไรเงี้ยก็สามารถตามไปได้เลยทั้งสองร้านนี้นะคะเป็นสองร้านที่แม่ช้อปปิ้งบ่อยมากที่สุดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวให้พร้อมไปเล่นของขวัญของตัวเองก่อนแล้วกันนะคะพร้อมปิดคลิปแล้วค่ะบายแล้วบาย
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง
Bye.